คือมันไม่เคยมีในประวัติศาสตร์มาก่อนนะครับว่าหัวหน้าองค์กรหนึ่งของโลกจะย้ายไปเป็นองค์กรที่ 2 ในกรณีผมเนี่ยผมก็นั่งอยู่ใน WTO ผมก็จะกลับบ้านภรรยาผมเขาก็แพ็คกระเป๋ากันอะไรกันหมดแล้วเพราะว่าเหลืออีกปีเราก็เตรียมกลับบ้านแล้วเพราะว่า
ครับ
เรา3 ปีที่เจนีวาปีที่ 3เราก็เตรียมกลับบ้านโคฟีอันนันก็มาขอผมบอกว่าผมต้องการหาคนมาทำงานที่UNCTAD
ครับ
UNCTAD เป็นองค์กรทางด้านการค้าและการพัฒนาที่สำคัญที่สุดของ UN มันเหมือนเป็น Chief Economist กับ UN วันดีคืนดีแกก็ถามผมมาเฮ้ยแล้ว you เองไม่สนใจเหรอ
อืม
ผมก็บอกว่าผมไม่เคยคิดนะเพราะว่าผมคิดว่าผมอยู่องค์กรใหญ่อันหนึ่งแล้วเนี่ยไม่มีใครเคยข้ามห้วยไปกันที่ไหนเลยไม่มีแกบอกไม่เป็นไรผมเชื่อ you แล้ว you ทำเรื่องการค้า WTO you มาช่วย UNCTAD เนี่ยความรู้ของ you ที่ WTO ช่วย UNCTAD มากซึ่งก็จริง UNCTAD WTO ไม่เคยเป็นเพื่อนกันเลย
เรียกว่าเป็นขั้วตรงข้ามเสียด้วยซ้ำ
เป็นขั้วตรงข้ามตลอดเวลา
ครับ
WTO จะเปิดตะบี้ตะบันการค้าเสรีเสรีตะบี้ตะบันศุภชัยไปบอกว่าเสรีนะแต่เสรีต้องมีการพัฒนานะอยู่ชะลอบ้างเฮ้โอเคว่าฟังบ้างรู้เรื่องไม่รู้เรื่องมาศุภชัยก็ทำไปเรื่อยโคฟี่ก็มาบอกให้ศุภชัยอยู่มาช่วยที่UNCTAD
อืม ครับ
หน่อยให้เรามีแรงต่อรองกับ
อืม
WTO หน่อยผมก็บอกรับได้อ่ะผมก็จะได้อยู่ต่อเจนีวาต่อนะเขาบอกได้อยู่มาอยู่เทอม4 ปีนะโคฟี่อันนันเรียกผมมาพบที่นิวยอร์กเฮ้ยศุภชัยมีคนคัดค้านชื่อ you คนอื่นเขาสนับสนุน you หมดนะเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะไอ้กลุ่ม G77 ใน China เนี่ยกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา G77 เอาอยู่ประเทศเดียวคัดค้านอยู่ประเทศอะไรประเทศไทย
อืม
ผมเนี่ยมึนเลยผม